ยศและลาภหาไป ไม่ได้แน่ มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติต้องทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนก็ต้องเอาไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุข สนุกไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร เจ้าจงไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา จะซ่อนกายในกลีบเมฆกลางเวหา สุขกายาตามสมุทรสุดวิสัย จะหลบลี้ หนีตามเขาลำเนาไพร ณ ถิ่นใดพ้นความตายเป็นไม่มี อเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้หรือ วินาทีต่อไป นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนมัจจุนา เพราะความผัดเพี้ยน กับพญามัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน นำคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ แสงแรก แห่งนิพพานนะครับ เส้นทางสู่ โสดาบันในพรรษา วันนี้ก็เข้ารายการด้วยบทกลอน สอนใจนะครับ ยศลาภ ทรัพย์สินเงินทองข้าวของทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นของโลกที่เป็นวัตถุ ต้องทิ้งไว้ให้กับโลกนะครับ โลกนี้ไม่อนุญาตให้ใคร เอาไปได้แม้แต่เงินสลึงเดียว ท้ายที่สุดแล้วนะครับ แม้แต่ร่างกายตัวตนนี้ ก็ต้องคืนนะครับ เหมือนบุคคลผู้ที่มา แรมคืน มาขอพักอาศัย ชั่วครั้งชั่วคราว มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง นะที่น่าสนใจ สอนใจเป็นปริศนาธรรม มีชายคนหนึ่ง เดินทางซัดเซพเนจรร่อนแรมร่อนเร่ มาหลุดออกมาจากป่าก็มาสู่หมู่บ้าน แล้วก็ไปขอ พักอยู่กับนายบ้าน นายบ้านก็อนุญาตให้พัก ก็บอกว่ามาหลงทางมา มาขอพักค้างคืน มาขออาศัยอยู่แค่คืนเดียวเท่านั้นแหละ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางต่อไปแล้ว